นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังวันติตวาข้าพเจ้าจะขอไหว้ซึ่งพระพุทธคุณังธัมมังวันติตวาข้าพเจ้าจะขอไหว้ซึ่งพระธรรมคุณังสังฆังวันติตวาข้าพเจ้าจะขอไหว้ซึ่งพระสังฆคุณังอันหนึ่งข้าพเจ้าจะขอรัตนาอัญเชิญคุณพระพุทธเจ้าคุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าอีกทั้งคุณพระบิดาคุณพระมารดาคุณครูประชาอาจารย์ข้าพเจ้าขอเชิญชานบารมีแห่งพระครูกาเดิมพอตันเพิ่มวัดเขียนบางแก้วตันเป็นอุปชาของข้าพเจ้าแต่เดิมมาขออัญเชิญคุณพระฤาษีหน้ารอดคุณพระฤาษีหน้ารายคุณพระฤาษีหน้าหัวคุณพระฤาษีตาควายคุณพระฤาษีปันไหลโกดคุณพระฤาษีกัสสบคุณพระฤาษีไกรภพคุณพระฤาษีตัดสมงคลคุณพระฤาษีพจมุนีสเทวาทั้งแปดจรุกันและนักศิษย์วิทยาอีกทั้งพระแม่นางธรณีพระแม่คงคาพระเพลิงพระพลายพระอิศวรผู้เป็นเจ้าเธอมาประสิทธิพรใจให้แก่ข้าพเจ้าข้าพเจ้าจะขออัญเชิญเทพยดาทั้งหลายตัวปืนปัตภีดลพระฤาษีทั้งร้อยแปดตนเดชาหน่วยทรัพย์สิทธิวิทยาครูพัก ครูภาคครูท้าวครูอักษรสถาพรกรรมสิทธิ์แก่ข้าพเจ้าในการบัดนี้เถินอิติปิโสภควาข้าพเจ้าจะขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาอยู่เหนือกล่าวเหนือเกสีขออัญเชิญพระพรหมก็มาอยู่เบื่อทรายขออัญเชิญพระนารายณ์ก็มาอยู่บากว่าขออัญเชิญพระนางคงคาก็มาเป็นนามลายขออัญเชิญพระพายก็มาเป็นลมปาขออัญเชิญพระยานาคเข้ามาเป็นซอยสร้างวานขออัญเชิญพระการก็มาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดทุกฐานที่รวมในมณฑลพิธีนี้จะทำการสิ่งใดขอให้มีชัยเกจนาปูดมันดังล่าอย่าได้มาบำรงอย่าได้มาบีท่าข้อจงความสวัสดีพุทธังมาประทิฏฐิธัมมังมาประทิฏฐิสังฆังประทิฏฐิสวาโอม อุกาสาวีปฏิปฏิปาหายาอุกาสาอาราตนานังคุณครูอาจาริยังอากาจันโตปริมัมปสังภูจนียังสัพพสิทธิกเรตุมังสิทธิเตจังปรังสิทธิกิจจังอหังวันตังมิสตัง โอ มนะโมนามัสการข้าพเจ้าจะไหว้คุณอาจารย์ตั้งสิ้นตั้งมวลตั้งแต่คุณท้าวมหาพรหมคุณพระอิศวรอังกรคุณพระศรีโกนนารายณ์เข้ามาเป็นประธานอีกทั้งคุณดินคุณลมคุณน้ำคุณไฟคุณอนุโรมคุณปฏิโรมคุณอัศวาสคุณปัสสวาทคุณอากาศเป็นปริโยสารจันติสุดอีกทั้งคุณพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คุณพระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์คุณพระธรรมเจ้าคุณพระสังฆเจ้าคุณพระยาสังฆเจ้าทุกๆพระองค์พระโพธิสัตว์ทุกๆพระองค์คุณเทพเจ้าตั้งแต่พระอาทิตย์เทวาพระจันทร์เทวาพระอังคารเทวาพระพุทธเทวาพระพฤหัสเทวาพระศุกร์เทวาพระเสาร์เทวาพระราหูเทวาพระเกศบดีสเทวาข้อบารมีเป็นที่พึ่งแก่ข้าพเจ้าอีกทั้งพระแม่นางธรณีพระแม่คงคานางเมขลาอันสถิตเที่ยวอยู่ในสากลมู่เทพยาธรเธอเสด็จจรอยู่ในอากาศอีกทั้งคุณพระฤาษีผู้ประสิทธิ์และประสาทคุณครูผู้รู้สมเวทและสมยาสัพพยาสัพพคาถาสัพพมนตรามหายันและอาคมเธอเสด็จทุกสถานข้าพเจ้าขอน้อมนมัสการกราบไหว้ขอให้ข้าพเจ้าเชี่ยวชาญตั้งคุณว่านและคุณยาคุณมนตรา คาถามหายันและสิทธิเตโชชัยตั้งอัคระที่มีฤทธิ์ตั้งนิกหิติเที่ยวไกรอัคระใดใดเชิญมาสถาพรทุกเวสโมซ้อนพระอิศวรเธอถวายอวยพระพรใจให้แก่ข้าพเจ้าและทุกฐานที่รวมอยู่ในมณฑลพิธีในวันนี้ตั้งคุณพระเวทและคุณวานยาคุณมหามนตราคาถามหายัน สิทธิสัพพะสุขังปวันตุเบ ข้าพเจ้าจะขอสรรเสริญคุณพระบิดายี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณพระแม่โพธิ์ทรัพย์สามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าอาสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสังฆเจ้าสิบสี่คุณครูบาอาจารย์สิบพระกรรมฐานสี่พระนางคงคาสิบสองพระนางธรณียี่สิบเอ็ด คุณไฟหกคุณโรมเจ็ดคุณอากาสิบคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณนิสวัสคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณแก้วตั้งสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณพระปัญญาญาณคุณพระโสดาคุณพระสกสกิตากาคุณพระอนากาคุณพระอรหันตาคุณมักซี่คุณพ้นซี่คุณนิพพานหนึ่งจึงมาเป็นกาวพระคุณพระนวโรกุตระธรรมได้จากข้าพเจ้าได้เราเรียนศิลปศาสตร์วิชาการอันใดก็ให้ประสิทธิ์ด้วยคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระพฤหัสสิบเก้าคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระราหูสิบสองคุณพระเกศเก้าคุณท้าวเวสสุวรรณอันเรืองเดชคุณพระนเรศคุณพระนารายณ์คุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระยมคุณพระการคุณพระจตุโรกบาลตังซีคุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าทีเจ้ากรุงปารีเป็นที่เคารพแก่ฝูงชนที่ได้มาสร้างกุศลบารมีขออายจำเริญสวัสดีคุณศีลบารมีคุณท่านบารมีคุณสัจจะบารมีคุณวิริยะบารมีคุณอธิษฐานบารมีคุณพรหมบารมี
นครสวรรค์ก็นั้นเป็นเมืองเก่า มีเรื่องเล่า กันมาช้านานมีพระดีก็เถราจารย์เป็นที่กล่าวขานกันมานานหลายปี หลวงพ่อเดิมและอาจารย์เฮงเป็นพระที่เก่งก็มากบารมี หลวงปู่เทศท่านชาญชาตรีหลวงพ่อกันไพรีอยู่ที่นครสวรรค์ หลวงพ่อโมดและหลวงพ่ออินท่านบำเพ็ญศีลมากประสบการณ์หลวงพ่อพัฒน์ท่านเข้าไปกราบกรานฝากตัวเป็นศิษย์ท่านกับพระอาจารย์ทุกองค์ พระอาจารย์ของท่านเมตตาก็มอบวิชาเมตตาอยู่คง จนบรรลุปลุกเสกวานผงเรียนวิชาอยู่ยงก็คงเป็นตำนานเมืองสี่แคว กระแสสิน ยังไม่สิ้นพระเถราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ท่านมีอภิญญาณแผ่สายทานให้กับศิษย์ทุกคน วิชาที่ท่านเรียนมาแผ่เมตตาจนมีสิทธิ์ท่วมท้น ไม่ติดยึด อุทิศตนสร้างกุศลตามพระศาสดา อายุเก้าสิบเก้าปีก็เป็นเลขดีเจ็ดสิบห้าพรรษา ยังแข็งแรงแกร่งด้วยวิชามีทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภขอได้วายรับ ไปมาลากลับก็ขอให้สุขสมหลวงพ่อพัดปัดเป่าด้วยอาคมหมดทุกสุขสมมีแต่รวยมีแต่รวย ตะมะถังปะกาสันโตตัวพ่อกูคือพระยาไกรสอนราชสิงโหตะถาอาหะสิงหนาทัง เมืองสี่แคว กระแสสินยังไม่สิ้นพระเถราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ท่านมีอภิญญาณแผ่สายทานให้กับศิษย์ทุกคน วิชาที่ท่านเรียนมา แผ่เมตตาจนมีสิทธิ์ท่วมท้น ไม่ติดยึด อุทิศตนสร้างกุศลตามพระศาสดา อายุเก้าสิบเก้าปีก็เป็นเลขดีเจ็ดสิบห้าพรรษา ยังแข็งแรงแกร่งด้วยวิชามีทั้งเมตตามหานิยม โชคลาภขอได้ไหว้รับ ไปมาลากลับก็ขอให้สุขสมหลวงพ่อพัดปัดเป่าด้วยอาคมหมดทุกสุขสมมีแต่รวยมีแต่รวยหลวงพ่อพัดปัดเป่าด้วยอาคมหมดทุกสุขสมมีแต่รวยมีแต่รวย
สังสยังโส โก โน ภะคะวามโน สัตตาติอันตวิตาบินิหารสัมปันโน นิสังสยังโส โก โน ภะคะวะทานปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โก โนภะคะวะทานะอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โกโนภะคะวะทานะปรมัตถปารมี สัม ปัน โน นิสังสยาโส โก โน ภะคะวะ ศีลปารมีสัมปันโน นิสังสยังโส โก โนภะคะวะศีลอุปปารมีสัมปันโนนิสังสยังโส โก โนภะคะวะศีลปรมัตถปาร มี สัม ปัน โน นิสังสยังโส โค โน ภะคะวะเน กัมมปารมีสัมปันโน เน สังสยังโส โค โน ภะคะวะเน คัมมาอุปปารมีสัมปันโน เนสังสยังโส โค โนภะคะวะเน คัมมปรมัตถปาร มี
สวัสดีครับนะผมพัฒนครศรีนะครับนะพัชรพลแก้วมณีนะครับนะวันนี้นะครับนะ ได้เป็นเกียรตินะครับนะได้มาจัดงานพิธีบวงสรวงนะครับนะเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณสวดพานยักษ์ให้พี่น้องชาวจังหวัดนะครับนะจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับนะในการนี้นะครับนะ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมจังหวัดนครสวรรค์นะครับนะวัดห้วยด้วนนะครับนะให้ทางผมนะครับนะและก็ทางทีมงานพระนครศรีทุกท่านที่ใส่เสื้อนะครับนะให้มาจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะครับนะแล้วให้ผมมาถวายเงินที่วัดศรีมาประสิทธิ์เพื่อที่จะบูรณะซ่อมแซมนะครับนะอุโบสถต่างๆ แล้วก็แต่ที่สำคัญนะครับนะพอน้ำมันท่วมเดือนสิบเอ็ดสิบสองเนี่ยพระเณรจะอยู่กันไม่ได้นะครับนะ ก็เลยได้ศาลาปุญญากาโมไว้นะครับนะแล้วก็ได้สมทบทุนไปนะครับนะก็ได้พี่น้องชาวจังหวัดช่วยกันนะครับนะท่านได้ส่งตัวแทนนะครับนะพระครูวันชาตินะครับนะนะครับนะเป็นตัวแทนเลขาของพระผู้ พระราชมงคลวัชราจารย์นะครับนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับนะได้มาเปิดศาลาหอฉันนะครับนะก็ได้พระเดชพระคุณนะครับนะเจ้าอาวาสวัดศรีมาประสิทธิ์นะครับนะครูบาบุญชุ่มนะครับนะเออนะครับนะได้ขอใบอนุญาตจัดสร้างนะครับนะก็ได้มาร่วมถวายกันที่นี่นะครับนะวันนี้นะครับนะผมหมดเท่าไหร่ไม่ว่าพี่น้องครับนะหมดเยอะวันนี้ครับทั้งค่าถวายทั้งค่าจัดงานครับนะหมดเยอะมากนะครับนะแต่ว่าเราได้สุขใจนะครับนะทั้งทีมงานผมก็มีความสุขกันทุกคนครับเราเหนื่อยมากวันนี้นะแต่ว่าเราสุขใจกันหมดนะครับนะ
เก้าสิบเก้าปีก็เป็นเลขดีเจ็ดสิบห้าพรรษา ยังแข็งแรงแกร่งด้วยวิชา มีทั้ง
โ
นครสวรรค์ก็นั้นเป็นเมืองเก่ามีเรื่องเล่ากันมาช้านาน
วันนี้ผมก็รวมเบ็ดเสร็จแล้วนะครับนะก็ถวายทั้งหมดก็เจ็ดแสนบาทนะครับนะแต่เจ็ดแสนบาทนี้นะครับนะผมจะชี้แจงให้ท่านฟังว่าเราได้ถวายท้าวเวสไปแล้วนะครับนะแล้วก็พระต่างๆนะครับนะ
มีพระดีก็เถราจารย์เป็นที่กล่าวขานกันมานานหลายปี เป็นหลวงพ่อเจิมและอาจารย์เฮง เป็นพระที่เก่งก็มากบารมี
ที่ว่าเดี๋ยวเราจะถวายพระด้วยนะครับนะในในแต่ละรุ่นกี่ลังกี่ลังนะครับนะก็เหลือเงินเบ็ดเสร็จแล้วก็สี่สี่แสนนะครับนะเหลือเงินเบ็ดเสร็จสี่แสนกว่าๆนะครับนะก็
หลวงปู่เทศท่านชาญชาตรีหลวงพ่อกันไพรีอยู่ที่นครสวรรค์ หลวงพ่อโหดและหลวงพ่ออิน
เดี๋ยวเอามาถวายพระอาจารย์นะครับนะเจ้าวาดวัดศรีมาประสิทธิ์พระเดชพระคุณนะครับนะ
ท่านบำเพ็ญศีลมาก
ก็เดี๋ยวเชิญทีมงานด้วยนะครับนะก็เดี๋ยวได้มาถ่ายรูปนะครับนะทีมงานทุกท่านเลยนะครับนะ
การ หลวงพ่อพัดท่านก็ไปกราบกรานความทั่วเป็นศิษย์ท่านกับพระอาจารย์ทุกองค์
ได้ร่วมบุญกันมามันไม่ใช่ผมคนเดียวนะครับนะเป็นเพราะสะพานบุญ ทีมงานพระนครศรีทุกท่านแล้วก็
พระอาจารย์ของท่านเมตตาก็มอบวิชาเมตตาอยู่
คนที่ หัวศูนย์ศูนย์จองสายไลฟ์สดถ้าไม่มีพวกเขานะครับนะวัดก็ไม่ได้เสร็จนะครับนะ ก็นะครับนะก็โอเค
จนบรรลุปลุกเสกวานพงเรียนวิชาอยู่ยงก็คงเป็นตำนานเมืองสี่แคว กระแสสินยังไม่สิ้นพระเถราจารย์หลวงพ่อพัฒน์ท่านมีอภิญญาณแผ่สายทานให้กับศิษย์ทุกคน วิชาที่ท่านเรียนมาแผ่เมตตาจนมีสิทธิ์ท่วมท้น ไม่ติดยึด อุทิศตนสร้างกุศลตามพระศาสดา